สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ปีนี้แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ หลังจากที่เกิดมาบนโลกนี้ โลกที่มีแต่ความทุกข์ ความวุ่นวาย การแข่งขัน ชิงดีกัน การต่อสู้กับอุปสรรคหรือเรื่องราว หรือต่อสู้กับสิ่งต่างๆรอบๆตัวมากมาย เหนื่อยมากไหม ร่างกาย ลองถามตัวเองดูนะคะ ชีวิตต่อจากนี้ เรามีอายุเพิ่มขึ้น เรื่อยๆ ทุกปีทุกปี ให้เรามองว่าชีวิตต่อจากนี้ จะทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างไร ใช้ชีวิตไปในทางไหน การเกิดมาบนโลกใบนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราต้องต่อสู้ ฝ่าฟัน อุปสรรคต่างๆมากมาย เหมือนคำที่เขาพูดไว้ว่า คนเราเกิดมาใช้กรรม จริงค่ะ เราเกิดมาใช้กรรมเก่าของเรา และเรามีหน้าที่สร้างกรรมใหม่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสร้างกรรมดี หรือกรรมชั่ว ขอบคุณพ่อกับแม่ ที่ให้เกิดมาบนโลกใบนี้ ถึงแม้จะเป็นโลกที่มีแต่ความวุ่นวาย โลกของมนุษย์ แต่ท่านก็ทำให้เราได้เกิดมามีโอกาสได้สร้างกรรมดี ขอให้วันเกิดปีนี้ เป็นวันเกิดที่ดี สุขสันต์วันเกิด